สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเปิดประมูลงูนะคะ ในรอบวันพฤหัสบดีที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ เป็นงูชุดตรุษจีนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นงูหลาม Hypo นะคะ นี่ ถ้าใครชอบงูหลามลายสวยๆแบบนี้ สีสวยๆแบบนี้ อย่าลืมเข้ามาประมูลกันเยอะๆนะคะ ในไลน์กรุ๊ป RF Reptile Factory ค่ะ ชินเจียยูอีซินี่หัวใช้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ก็มาถึงงูตัวที่ 2 ของเรานะคะ กับชุดประมูลตรุษจีนพิเศษของเรานั่นเองนะคะ เป็นงูหลามหยกทองนั่นเองนะคะ ในวันพุธเนี่ยปกติเราก็จะมีจตุจักรไลฟ์กันตอน 5 โมงเย็นถึง 6 โมงนะคะ ในวันถัดไปวันพฤหัสบดีเราก็จะมาประมูลเจ้าตัวนี้กันนะคะ เป็นหนึ่งในชุดประมูลของเรานั่นเอง ถ้าสนใจก็มาติดตามกันเยอะๆ แล้วก็มาใส่ราคาประมูลกันเยอะๆเลยนะ ไว้เจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะนานะค่ะ ประมูลตรุษจีนรอบนี้ งู Phantom ล้วนๆเลยนะจ๊ะ รีบๆมาประมูลเพราะว่าตอนนี้หิวข้าวค่ะ แล้วก็อยากจะโชว์ด้วย แทนแทน เอ้ย โชว์งูหน่อย งูเรานี่แบบประมูลไม่มีการอะไรนะเขาเรียกอะไรปั่นบิดแบบคือเรียกว่าอะไร ใส่ราคาเพิ่มเองอะไม่มีเขาบอกมาอย่างนี้ โอเคนะคะ <laughs> อย่าลืมมาประมูลกันเยอะๆ ไม่งั้นหนูไม่มีงานทำนะคะ แล้วก็หิวข้าวด้วย ตอนนี้จะไปกินข้าวแล้ว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นรายการที่ 4 นะคะ งูหลาม Pearl นะคะ Pearl ที่แปลว่าไข่มุกนั่นเองนี่เลย ความสวยงามของน้องก็คือจะเหมือนไข่มุกเลยนี่ค่ะ ยังไงพรุ่งนี้นะคะ2 ทุ่มมาพบกันได้ในกลุ่ม Line RF Reptile Factory นะคะ มาประมูลน้องกันนี่
สวัสดีค่ะ ลินด้วยจ้า ประมูลรายการตัวที่หาเด้อ Phantom Motley จ้า เป็นมอบใหม่ของทางฟาร์ม RF Reptile Factory ว่าสำเนียงเปะบอ ได้อั่งเปามาหลายๆไก่อย่าลืมนะจ๊ะ เอามาเปงูตัวนี้เลย อย่าหัวไม่ละข้างหลังนะ เอามาเปงูนะคะ เป็นการลงทุนที่ดี นี่ละค่ะ รายการที่หานะคะ ประมูลในห้อง RF Reptile Factory เด้อจ้า มื้อนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ครับ ประมูล 1 ตัวนะครับ เป็นงู Phantom Tiger นี่
กินข้าวไป
นะครับ ตัวนี้ เราจะไลฟ์ประมูลกันพรุ่งนี้นะครับ คือวันพฤหัสบดีที่ 11 นะครับผมที่ ช่อง Line RF นะครับ แล้วก็สามารถตามลิงก์ได้ที่ Facebook หรือ YouTube นะครับผม พรุ่งนี้จะเป็น Phantom ทั้งหมดเลย นะครับ มี 6 ตัวนั้น เก็บเงินไหว้ไว้ นะครับ มาซื้องูนะครับ มาประมูลงูกัน นะครับ ไอ้พวกนี้ <laughs> มันยืนกินอะไรวะ <laughs> แย่ง เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดี
กินไหม
ไม่กิน
กินซอสใจ
จะกินปลาหมึกทอด
อร่อยมากเลยนะ
เมื่อกี้พี่บินบอกอร่อย
เออ
แยกแยกแยก